เรื่องดีเรื่องเด่นส่งท้ายเดือนมกราคม สัปดาห์สุดท้ายชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของท่านนั้นจะพบเจอกับเรื่องที่เป็นมหามงคลรอท่านอยู่ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวท่าน ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องราวที่ดี ค่อนข้างที่จะเสริมดวงท่านนั้นดีนักแล สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันเป็นประจำและกัลยาณมิตรคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังกันเป็นครั้งแรก สำหรับคลิปนี้จะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ที่ว่ากันว่าดวงชะตาของท่านนั้นในช่วงปลายเดือนมกราคมนั้นค่อนข้างที่จะดีดาวหลายดวงต่างก็เข้ามาเสริมเข้ามาหนุนดวงชะตาท่านนั้นต้องยกให้ว่าดีมากเลยทีเดียวชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของท่านนั้นได้ดาวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวศุกร์ ดาวพระเกตุต่างก็เข้ามาเสริมเข้ามาหนุนดวงชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นการกระทำความคิดคำพูดคำจา ต่างก็ค่อนข้างที่จะเป็นเอกเสริมดวงท่านดีนักแลค่อนข้างที่จะเรียกเงินเรียกทองเรียกโอกาสให้กับท่านนั่นจึงเป็นที่มาว่าในช่วงปลายเดือนมกราคมทำไมดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ถึงพุ่งแรงในช่วงนี้ถึงมีดวงชะตาที่เด่นที่ดังมีโอกาสที่ท่านนั้นจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆมากเลยทีเดียว และสำหรับดวงชะตาของท่านในช่วงปลายเดือนนี้เรื่องราวดีๆนั้นอยู่รายล้อมรอบตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียว แต่ในคลิปนี้เราคัดลงมา3เรื่องที่ถือว่ามีแนวโน้มที่ตัวท่านจะพบเจอมากที่สุดในช่วงปลายสัปดาห์นี้ หรือแม้แต่มีโอกาสมีแนวโน้มสูงที่ตัวท่านจะพบเจอในช่วงสัปดาห์นี้เป็นต้นไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเป็นเรื่องมหามงคลที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ เรื่องที่1ชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นจะได้พบเจอกับคนไกลคนที่เคยรู้จักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนที่เคยรู้จักเคยมีบทบาทในชีวิต จะกลับมาให้โชคกลับมาให้สิ่งดีๆกับตัวท่าน สำหรับในข้อนี้ในช่วงที่ผ่านมานั้นท่านอาจจะมีเพื่อนหรือแม้แต่มีเครือญาติที่อยู่ใกล้เคียงกันใช้ชีวิตร่วมกันมีสตอรี่ด้วยกันแต่วันเวลาดวงชะตาพาให้ต้องแยกออกจากกันต่างคนก็ไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเองและในช่วงปลายเดือนมกราคมหรือในช่วงนี้เป็นต้นไป มีโอกาสสูงที่ตัวท่านนั้นจะได้พบเจอกับคนไกลกลับมามีบทบาทในชีวิตของท่านอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นเครือญาติหรือแม้แต่เพื่อนคนรู้จัก รวมไปถึงคนที่ท่านนั้นเคยรู้จักมักคุ้นมีโอกาสจะกลับมาแต่ในครั้งนี้การกลับมาของเขานั้นไม่ใช่แค่เดินสวนทางกัน มีโอกาสสูงมีแนวโน้มที่เขาเหล่านั้นจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของท่านอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเจอกันด้วยการทำงานหรือแม้แต่จะมีเหตุปัจจัยต่างๆทำให้ต้องพบต้องเจอต้องมีสตอรี่ต่อกัน มีโอกาสสูงที่ท่านนั้นจะได้รับเรื่องราวดีๆจากเขาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินเรื่องเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือท่านรวมไปถึงโอกาสดีๆที่เขาจะนำพามาให้ตัวท่านหรือแม้แต่โอกาสดีๆที่เขาจะนำพามาให้สู่ตัวท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นหากเป็นเรื่องการเงินการทองเขาก็อาจจะเข้ามาให้คำแนะนำเข้ามาช่วยเหลือในจุดที่ท่านไม่รู้ในจุดที่ท่านติดขัดทำให้ท่านนั้นสามารถไปต่อได้ รวมไปถึงเขาอาจจะเข้ามามีผลประโยชน์มีข้อเกี่ยวข้องเรื่องเงินเงินทองทองที่ท่านนั้นต้องอาศัยเขาต้องขอความช่วยเหลือจากเขาเขาก็พร้อมยินดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านอย่างเต็มใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี รวมไปถึงเรื่องการแบ่งที่แบ่งทางหรือแม้แต่การแบ่งผลประโยชน์ต่างๆท่านอาจจะต้องรอคอยลายเซ็นของบุคคลสำคัญที่อยู่ห่างไกลมีแนวโน้มมีโอกาสที่เขาเหล่านั้นจะกลับมาช่วยเหลือท่านมาเซ็นมาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ดีเรื่องที่ท่านหนักอกหนักใจก็จะได้เคลียร์จะได้ตัดจบ และรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเครือญาติคนรู้จักตัวท่านอาจจะมาพร้อมกับโอกาสดีๆโอกาสพิเศษโอกาสทองนำพามาให้ตัวท่านนั้นได้เข้าไปร่วมลงทุนในธุรกิจต่างๆหรือแม้แต่เข้ามาเชิญชวนให้ตัวท่านนั้นได้ทำงานในส่วนที่ต้องการหรือแม้แต่ได้เข้าไปร่วมงานทำงานด้วยกันมีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นและจะทำให้ท่านนั้นพบเจอกับความก้าวหน้าก็ต้องบอกว่าการที่เขาเหล่านั้นหวนกลับมาในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเข้ามาเสริมเข้ามาให้คุณกับท่านมากกว่าที่จะเข้ามาทำให้ท่านนั้นอึดอัดใจลำบากใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในช่วงถัดจากนี้ เรื่องที่2ชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนมกราคมหรือในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ สิ่งที่ท่านรอคอยมีเกณฑ์สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใกล้ที่จะเป็นความจริง สำหรับในข้อนี้ชาวราศีสิงห์ไม่ว่าท่านจะรอคอยอะไรอยู่ไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือแม้แต่เรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักในช่วงถัดจากนี้ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่ท่านจะสมหวังในหลายๆเรื่อง สำหรับเรื่องการเงินหากตัวท่านนั้นมีการทำธุรกรรมหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นเคยให้ใครหยิบยืมเงินไปก็มีโอกาสจะได้เงินของท่านกลับคืนมา รวมไปถึงการทำธุรกรรมสิ่งที่ท่านรอคอยไม่ว่าจะเป็นลายเซ็นของบุคคลสำคัญมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะตามหาล่าลายเซ็นได้อย่างง่ายดายทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ดีและรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นรอคอยโอกาสดีๆเกี่ยวกับการงานเปิดรับตัวท่านไม่ว่าตัวท่านนั้นจะรอสนามสอบภาคใหญ่ๆหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะรอการเรียกตัวเรียกสัมภาษณ์มีแนวโน้มมีโอกาสที่ในเร็ววันนี้สิ่งที่ท่านรอคอยนั้นจะสิ้นสุดลงมีโอกาสที่ท่านจะได้สอบในสนามที่ท่านต้องการไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาคราชการรวมไปถึงเลขที่ลำดับของท่านนั้นถูกเรียกใกล้จะถึงตัวท่านมีแนวโน้มว่าตัวท่านนั้นจะได้เรียกเข้ารับทำงานเข้าบรรจุรวมไปถึงการเรียกตัวสัมภาษณ์เกี่ยวกับการเรียนเกี่ยวกับการงานทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมดมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับท่านและยังคงรวมไปถึงการค้าการขายชาวราศีสิงห์ท่านต้องการที่จะขายสิ่งใดหรือปล่อยเช่าสิ่งใดมีโอกาสที่จะมีบุคคลกลุ่มคนที่สนใจสิ่งของของท่านจะเข้ามาเจรจาพูดคุยมีแนวโน้มที่ได้ปิดดีลปิดจ็อบก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ เรื่องที่3ในช่วงปลายเดือนมกราคมเป็นต้นไปถือว่าตัวท่านค่อนข้างที่จะเด่นด้านการเงินเป็นที่สุดเงินใหม่หรือเงินเก่าท่านก็จะได้เข้ามาครอบครอง สำหรับเงินใหม่นั้นก็อาจจะเกิดจากการที่ท่านนั้นทำการค้าขายหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นได้ขายได้ปล่อย ซึ่งท่านจะได้เงินได้ทองเข้ามาหมุนเวียนใช้จ่ายภายในครอบครัว รวมไปถึงตัวท่านนั้นจะได้พบเจอกับงานในลักษณะใหม่ๆซึ่งจะเป็นงานที่ทำเงินทำทองทำกำไรให้กับท่านบางสิ่งนั้นก็เป็นงานที่ในระยะยาวบางสิ่งนั้นก็เป็นงานในระยะสั้นๆแต่ทั้งหมดนี้ก็จะนำเงินนำทองเข้ากระเป๋าท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ท่านจะได้เงินได้ทอง และสำหรับเงินเก่านั้นมีโอกาสสูงที่ท่านจะได้เงินที่ท่านนั้นเคยช่วยเหลือใครไปหรือแม้แต่เงินที่ท่านนั้นเคยลงทุนไปกับอะไรสักอย่างมีโอกาสที่ท่านจะได้คืน หากจะพูดถึงเงินที่เคยให้ใครหยิบยืมไปก็มีโอกาสที่ชาวราศีสิงห์นั้นจะได้เงินของท่านกลับคืนมา ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้มีโอกาสที่ท่านจะได้พบเจอกับลูกหนี้มีโอกาสได้พูดได้คุยได้ทำความเข้าใจหรือแม้แต่ในบางท่านนั้นได้ทำสัญญากันในช่วงนี้มีโอกาสที่ท่านจะได้เงินของท่านนั้นกลับคืนมา และรวมไปถึงชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นเคยลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือแม้แต่ ทุนของท่านจมอยู่ในสิ่งของมีโอกาสมีแนวโน้มในช่วงปลายเดือนมกราคมนั้นท่านจะแปลเปลี่ยนสินทรัพย์ได้เป็นเงินมีโอกาสที่ท่านจะได้เงินของท่านกลับคืนมามากบ้างน้อยบ้างก็จะเป็นเงินที่เข้าสู่ตัวท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหนักก็จะได้กลายเป็นเบาทุนที่จมท่านก็จะได้เงินของท่านกลับคืนมาก็ถือว่าการเงินของท่านในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีสภาพคล่องหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเป็นใจเกี่ยวกับการเงินของท่านยิ่งนัก และในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ดูเหมือนชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะมีดวงการเงินที่คูณ2มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้โชคได้ลาภพบเจอโชคลาภระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆขึ้นเหนือล่องใต้มีโอกาสที่ท่านจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆมีโอกาสที่ท่านจะได้เงินได้ทองติดไม้ติดมือกลับมาก็ถือว่าในตอนนี้หายใจเข้าหายใจออกการเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะดีอย่างมากการเงินลายล้อมรอบตัวชาวราศีสิงห์หลายสิ่งหลายอย่างจะดลบันดาลนำพาให้เกิดโชคลาภนำพาให้เงินทองเข้ากระเป๋าของท่านเชื่อว่าชาวราศีสิงห์นั้นการเงินจะดีแบบนี้ไปอีกยาวเลยทีเดียว สำหรับชาวราศีสิงห์ท่านใดที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าดวงชะตาติดขัดเกิดอุปสรรคต่างๆนานาตัวท่านนั้นสามารถทำการสะเดาะเคราะห์ได้ด้วยตัวเองสิ่งแรกชาวราศีสิงห์ท่านควรที่จะทำบุญตักบาตรรวมไปถึงการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำจิตใจสงบทำจิตใจให้เบิกบานเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถช่วยให้ตัวท่านนั้นสร้างความเป็นสิริมงคลและผ่านพ้นอุปสรรคได้ และชาวราศีสิงห์สิ่งที่สำคัญท่านก็ควรที่จะกรวดน้ำอุทิศบุญแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งในความเชื่อเจ้ากรรมนายเวรนั้นหากเข้ามารบกวนก็จะสร้างปัญหาทำให้ตัวท่านติดขัดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหากตัวท่านมีการกรวดน้ำอุทิศบุญขอขมาขอโอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคที่เป็นปัญหาจะลดเบาทุเลาหรือแม้กระทั่งจะจางหายไปได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเป็นเคล็ดลับที่นำมาบอกนำมาฝากชาวราศีสิงห์ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนมกราคมก็ถือว่าภาพรวมดวงชะตาของท่านนั้นดีในหลายๆด้านเลยทีเดียว ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับหากชาวราศีสิงห์ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เป็นสิริมงคลกับท่านขอแรงใจโดยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนโกน Channel สวัสดีครับ